คำอวยพรจากเพื่อนรักเล่าถึงพี่ตูนในตอน 25 ปีค่ะหนุ่มเภาโพสต์ซึ้งถึงพี่ตูนอยากจะย้อนวันวานบอกอย่าเศร้าไอ้หนูโตขึ้นเมียโคตรสวยอบอวลไปด้วยความรักค่ะสำหรับงานวิวาห์สุดประทับใจของพี่ตูนบอดี้สแลมและสาวก้อยรัชวินจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ที่ทำเอาชาวเน็ตซึ้งไปตามๆกันก็ต้องยกให้กับโมเมนต์สุดซึ้งที่เภารัฐพลอดีตสมาชิกวงบอดี้สแลมอวยพรให้เพื่อนรักผ่านทางเฟซบุ๊กค่ะได้บอกเอาไว้ว่าตอนเด็กๆเคยเห็นมึงอกหักเห็นมึงต่อยกำแพงเห็นมึงนั่งข้างตู้เพลงที่เวิร์ดไทยเซ็นเตอร์แล้วน้ำตาคลอวันนั้นเลยทำให้รู้ว่ามึงเป็นคนจริงจังกับความรักมากเหลือเกินวันนี้กูมาร่วมฟังเพลงรักของมึงในวัย 41 มันคือเพลงรักสมหวังแบบไม่ต้องเดาเห็นรอยยิ้มมึงแล้วกูก็มีความสุขไปด้วยก้อยกับมึงเป็นคู่ที่น่ารักต่างคนก็ต่างเติมเต็มในส่วนที่ขาดรับในส่วนที่เกินให้กันเวลา 10 ปีการันตีว่าคือคู่ที่ดีที่สุดที่แท้ทรูและถ้ากูมีเครื่องย้อนเวลาไปเวิร์ดไทยเมื่อ 25 ปีก่อนกูจะเดินไปบอกเด็กที่นั่งน้ำตาคลออยู่ข้างตู้เพลงว่าอย่าเศร้าเลยไอ้หนูโตขึ้นเมียมึงโคตรสวยแถมนิสัยดีเลิกร้องไห้และรีบกลับบ้านไปแต่งเพลงซะเจอกันงานแต่ง 25 ปีข้างหน้ายินดีด้วยนะเด็กชายอธิวลาแหม่เมื่อได้อ่านแบบนี้เป็นใครก็ซึ้งตามพี่ตูนไปเลยละค่ะทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับตูนบอดี้สแลมและสาวก้อยด้วยค่ะ